สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะตัว solenoid valve ให้ดูนะครับ เพราะหลายคนสอบถามเข้ามาว่า ทำไมระบบ solenoid valve เนี่ยมันถึงกินแรงดันน้ำมากกว่า ball valve เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะให้ดูตัว ball valve นะฮะ สมมติว่าตัว ball valve เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า มันไม่กินแรงดันน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดนะครับ ผมจะผมจะเปิดนะครับ พอเราตั้งเปิดเนี่ยเครื่องนะครับ ก็จะหมุนวาล์วนะครับ จะเห็นนะครับว่าเป็นรูทะลุออกไปเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะไม่กินแรงดันน้ำนะครับ แต่ว่าตัวของ solenoid valve เนี่ยมันจะมีกลไกของมันนะครับ solenoid valve วันนี้แกะผมแกะตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็คือด้านในก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวพอแกะเสร็จนะครับ ก็ จะเป็นอย่างด้านล่างนี้เลยนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็นวาล์วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นวาล์วทั้งหมดนะครับ จะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ อันนี้คือท่อที่น้ำเข้ามานะฮะ น้ำเข้ามาจะไปผ่านตัววาล์วนะครับ จะเห็นนะครับว่า จะมีรูเล็กๆนะครับ ตัวนี้นี่แหละครับ เป็นตัวที่ทำให้มันกินแรงดันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีสปริงของมันนะครับ ก็ใส่สปริงเข้าไป แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ปิด จะเห็นนะครับว่าพอพอประกอบแล้ว อันนี้คือส่วนแรกที่เป็นส่วนน้ำนะครับ ก็จะมีรูเล็กๆนะครับ ซึ่งจะเปิดปิดเนี่ยอยู่ที่แท่งเหล็ก ครับ ซึ่งจะไปต่อเข้ากับตัว solenoid นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว solenoid ด้านในก็มีขดลวดนะครับ แล้วก็จะคอยดึงแท่งเหล็กนะครับ ก็จะมีสปริง สมมุติว่าตอนเราเปิดปิดเครื่องนะครับ แท่งเหล็กก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูตอนปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแรง ของมันนะฮะ โอเคพอผมสั่งปิดนะครับ ตัวแท่งเหล็กเนี่ยมันจะดันออกมาเพื่อที่จะไปกดกับตัวแกนแกนควบคุมตัวนี้ นะฮะ เพื่อที่ให้ปิดปิดเครื่องนะครับ ปิดวาล์วไม่ให้ไม่ให้น้ำไหลนะฮะ เดี๋ยวผมจะสั่งปิดแล้วนะครับ โอเค จะเห็นนะครับว่า จะมีแรงดันนะครับ จากขดลวดด้านในนะครับทำปฏิกิริยากับแม่เหล็ก พอดันเนี่ยมันก็จะไปดันปิดรูนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะไปปิดไว้นะฮะ น้ำก็จะไม่ออกนะครับ
และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไม solenoid valve ถึงกินแรงดันน้ำมากกว่า ball valve เพราะว่าน้ำจะต้องไปผ่านกลไกด้านในนะครับในการดันวาล์วขึ้นมานะครับ
แต่ส่วนตัวของบอลวาล์วเนี่ยทะลุออกไปเลยนะฮะ ก็จะไม่กินแรงดันน้ำข้อดีของ solenoid เนี่ยครับก็คือหนึ่งประหยัดนะครับ เนื่องจากเป็นใช้กลไกแม่เหล็กเปิดปิดเนี่ยก็คือจะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้การขับเคลื่อนมอเตอร์เพื่อเพื่อให้ไปหมุน ตัวบอลวาล์วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสั่งปิดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกินพลังงานเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการแยกระบบน้ำระบบไฟนะฮะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความชื้น ตรงนี้ก็ตัดสินใจดูครับ ถ้าต้องการแรงดันน้ำสูงนะครับ ผมแนะนำว่าใช้บอลวาล์วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่บ้านน้ำแรงดันน้ำดีอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีปั๊มก็สามารถใช้โซลินอยด์วาล์วได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ
หลายคนก็สงสัยนะครับว่าน้ำประปาธรรมดาเนี่ยครับสามารถจะดันวาล์วของโซลินอยด์วาล์วของตัวนี้ได้หรือเปล่านะฮะตัวนี้ผมก็เลยมาติดกับก๊อกสนามนะครับขนาดหนึ่งทับสองโดยที่มีเกลียวช่วยต่อนะครับตัวนี้ไม่ได้เปิดปั๊มนะครับก็ใช้แรงดันน้ำประปาปกติ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแรงดันจะออกมายังไงนะครับ
นี่คือแรงดันน้ำที่ออกมานะฮะ ก็แรงพอสมควรนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าใครที่ใช้ ก็จะเห็นนะครับว่าน้ำประปานี่ก็ แรงดันปกตินะครับ ไม่ได้ผ่านปั๊มก็แรงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ